Hello สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องพีนัทนะคะ วันนี้เรามาเป็นคลิปพอดแคสต์พูดคุยสบายๆกันอีกแล้วในหัวข้อ Mindset ที่เคยเชื่อแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เชื่อแบบนั้นแล้ว วันนี้รวมมาทั้งหมด แปด ข้อด้วยกันเป็น Mindset ที่นัทเคยเชื่อแบบนั้นจริงๆในช่วงแบบสมัยเรียนหรือว่าช่วงที่ยังไม่ได้ทำงานนะคะ เรียกได้ว่าประมาณอายุ ยี่สิบ ต้นๆ จนตอนนี้ก็คืออายุ ยี่สิบแปด ใกล้ที่จะเข้าใกล้เลข สามสิบมีความคิดหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไป แบบค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไปคนละแนวเลย ถือว่ามาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับ mindset ที่เปลี่ยนไปของตัวเองละกันนะคะ mindset อย่างแรกเลย ตอนที่นัทยังเรียนอยู่เนี่ย ความใฝ่ฝันอย่างหนึ่งในวัยทำงานของเราคือ เรารู้สึกว่าเราจะต้องเลือกงานที่เงินเดือนเยอะที่สุด ซึ่งพอเราเข้าวัยทำงานจริงๆอะ นัทไม่ได้คิดแบบนั้นแล้วเราย้อนกลับไปก่อนว่าตอนที่นัทยังเรียนใช่ไหมคะ ยังหาเงินเองไม่ได้ สมมุติถ้าเกิดเราไปทำงานแล้วก็มันมีบัดเจ็ตมีเงินเดือนอะไรก็ตามที่มันมีหลายๆก้อนให้เลือก ก้อนนึงเป็น หมื่นห้าพัน เลขต่อไปเป็นเลข ยี่สิบ เลขต่อไปเป็น ยี่สิบเจ็ด ก็แน่นอนว่าจะต้องเลือกเลข ยี่สิบเจ็ด สิ เพราะมันเป็นเลขเงินเดือนที่เยอะที่สุด คือไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังเลย จะเลือกก้อนนี้แน่นอน แต่ว่าณตอนเนี้ยก่อนที่จะเลือกอะไรอะ สิ่งแรกที่เราจะดูเราจะยังไม่ได้ดูเงินเดือน แต่ว่าสิ่งที่เราจะโฟกัสก่อนก็คือ เราจะไปดูเนื้อข้างในงานว่ามันเป็นยังไง toxic ไหม สภาพแวดล้อมการทำงานเป็นยังไง มันกดดันมากหรือเปล่า สวัสดิการเป็นยังไง วันหยุดเป็นยังไง เลิกงานแล้วเลิกจริงไหม หรือวันหยุดยังต้องทำงานอยู่หรือเปล่า ทำแล้วมันเสียสุขภาพจิตไหม มันเป็นข้อคิดพิจารณาอีกข้อนึงที่ตอนเราเรียนอ่ะ เราไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลย เพราะรู้สึกว่ายังไงฉันก็ทนได้กับเงินเดือนเยอะๆ เราทำได้ทุกอย่างแหละ ซึ่งเรารู้สึกว่าพอโตทำงานมา เราเริ่มยึดคำว่าไม่ผ่านพลังชีวิตอ่ะ เป็นตัวตั้งอันหลักเลย คือถ้างานมันเหนื่อย มันยากเราไม่เกี่ยงหรอก แต่ว่าถ้ามีวันหยุดแต่ไม่ได้หยุดถ้าเลิกงานแล้วแต่ยังต้องทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะกินพลังชีวิตนะคะสำหรับนัทนะ ถ้าเกิดทำงานอะไรก็ตามแล้วแบบมันอาจจะไม่ใช่เลขที่สูงที่สุดแต่ว่าเราสบายใจที่จะทำเรารู้สึกสนุกที่จะทำมันเรามีครีเอทีฟกับเขาเราทำมันได้อย่างสนุกสนานน่ะแล้วมันจอยกับการทำงานนะคะนัทว่าอันนั้นคือโอเคสำหรับนัทมากๆถ้าเกิดพูดถึงหัวข้อนี้บางคนอาจจะมีเงื่อนไขหรือว่าภาระที่แตกต่างกันไปนะคะ บางคนก็เลือกไม่ได้ขนาดนั้น ซึ่งเขาจะเลือกตัวเลขที่สูงที่สุด มันก็ไม่เป็นไร อันนั้นคือแล้วแต่เงื่อนไขของแต่ละคนเลย นัทจำฝังใจเกี่ยวกับหนังสือเล่มหนึ่งของนาเน็กนะคะ ในหนังสือของนาเน็กชื่อเรื่องว่า โชคดีที่มึงได้อ่าน เพราะมีคนไปปรึกษานาเน็กไปปรึกษาว่าเออเนี่ยตอนนี้เรามีงานอยู่สองแบบที่กำลังเลือกเลือกอยู่นะ อย่างที่แรกเนี่ยคือเงินดีมาก แต่ว่าสภาพแวดล้อมข้างในค่อนข้างที่จะกดดัน งานก็ค่อนข้างแบบเครียด ส่วนที่สองเนี่ยคือเงินเดือนน้อยกว่า แต่ว่าสภาพแวดล้อมในการทำงานค่อนข้างสบาย งานสบายกว่า เงินเดือนก็เลยน้อยกว่า ก็เลยกำลังคิดคิดอยู่ว่าจะเลือกงานไหนดี นั่นเองก็เลยให้คำตอบไปว่า อย่าโลภ <laughs> โอ้ คือคุณก็ต้องตัดสินใจเลือกอันใดอันหนึ่งให้ได้ แล้วก็ไปแก้ปัญหาเอาว่าคุณจะทำยังไง อย่างเช่นสมมุติว่าเราเลือกที่แรก สภาพแวดล้อมเครียด งานกดดันมาก แต่ได้เงินเดือนเยอะใช่ไหม เราก็ค่อยเอาเงินตรงนั้นอะไปบำรุงตัวเองจากความเครียด จากความกดดันต่างๆ หลังจากที่รับเงินเดือนมาแล้วก็ได้ หรือถ้าเกิดสมมุติเราเลือกงานที่สอง ที่แบบงานสบายหน่อย มีเวลาเป็นของตัวเอง แต่ว่าเงินเดือนน้อยหน่อยก็แก้ปัญหาโดยการที่เอาเวลาที่เราว่างๆนั้นนะไปหารายได้เสริม คือเราต้องแก้ปัญหาจากสิ่งที่เราเลือก เราไม่สามารถได้ทุกอย่างได้ คือมันอาจจะหาได้ยากมากอะไรที่มันดีทุกข้อไปหมดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นจะมีข้อดีข้อเสียบ้างในแต่ละเรื่องอ่ะ มันเป็นปกติอยู่แล้ว แล้วเราก็ไปแก้ปัญหาซะว่าเราจะทำยังไง เป็นคำจากผู้ใหญ่ที่นัดฟังแล้วแบบ อืม โอเค นัดจะจำใส่ใจไว้ แต่ถ้าเกิดสมมตินัดเลือกฝั่งนะ นัดจะเลือกความสบายใจ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวนัดจะไปแก้ไขปัญหาอย่างอื่น แบบไปหางานเพิ่ม หรืออะไรอย่างนี้เอง เนี่ยแหละ พอทำงานไป mindset ตรงนี้ก็เลยเปลี่ยนไปด้วย ต่อไป mindset ที่สองนะคะ เรียนจบมาทำงานไม่ตรงสาย แล้วจะเรียนมาทำไมถูกไหม เราก็เคยรู้สึกอย่างนั้นว่าอ๋อไปเรียนมาตั้ง สี่ ห้า หก ปี ก็ต้องจบมาทำงานตรงสายดิ มันถึงจะคุ้มกับสิ่งที่เราเรียนมา คือแน่นอนว่าถ้าเกิดจบมาแล้วทำงานตรงสายก็คือมันโอเคอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดสำหรับบางคนที่เรียนจบมาปุ๊บ เริ่มทำงานแล้วรู้สึกว่า มันไม่ใช่อะรู้สึกว่ามันไม่ใช่แล้วอยากลองไปทำอย่างอื่นที่มันไม่ได้อยู่ในสายเรียนที่เราเคยเรียนมา มันไม่เป็นไรนะคะ มันมันสามารถทำได้นะ ถ้าเราอยากฉีกไปลองทำอย่างอื่นก็คือลองดูได้เลย เวลาใครมาปรึกษาว่าแบบจะลองทำอันนู้นอันนี้ดีไหม แต่ว่ามันจะไม่ได้อยู่ในสโคปที่แบบเคยเรียนมาหรือความคุ้นชินของเรา นั่นก็จะพูดคุยตลอดว่าแบบก็ลองดูไม่มีอะไรเสียหายนี่ แต่ก็เหมือนเดิมนะว่าต้องอยู่ในเงื่อนไขของแต่ละคนด้วยนะคะ ถ้าเกิดแบบเงื่อนไขของเราสามารถที่จะไปลองได้อะก็ไปลองเลย มันไม่มีอะไรเสียหาย คือมันมีตัวอย่างคนรอบตัวเราให้เห็นเยอะมาก เรียนจบมาสายนึง แต่พอมาทำงานจริงๆแล้วอ่ะ เขาไม่ได้ทำงานตรงสายนั้น แล้วแบบไปทำอย่างอื่นที่มันดูไม่เกี่ยวข้องกันเลยด้วยซ้ำ แต่ว่าเขาก็สามารถทำมันได้ดี แล้วก็ดูมีความสุขกับสิ่งที่เขาทำด้วย คือมันมีตัวอย่างคนรอบตัวเราให้เห็นเยอะมาก เราก็เลยรู้สึกว่าการที่แบบเรียนจบมาแล้วทำงานไม่ตรงสาย มันก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยนี่นา มัน มันไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิด อะไรเลยนี่นา บางทีเราจะชอบคิดกับตัวเองว่า ถ้าเกิดเราเลือกคณะที่เรียนแล้ว เราเลือกสายที่เรียนแล้ว เราก็จะต้องยึดติดกับสิ่งสิ่งนั้นไปตลอดชีวิต การเลือกเอกอะไรมันเหมือนดูเป็นแบบ final ความชอบของเรา ชีวิตเรามันยังอีกยาวแบบยาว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 มากๆ ถ้าเกิดเราเจอความชอบตอนเลือกคณะตอนอายุประมาณ ยี่สิบ ต้นแล้วอะ ถ้าเกิดเราจะไปชอบอะไรใหม่ๆ ช่วงอายุ สามสิบ หรือ สี่สิบ มันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย สิบ ปีแล้วที่เราอยู่กับความชอบอันนั้นน่ะ เราจะมีเพิ่มไม่ได้หรอ หรือว่าเราจะฉีกไปอีกสายนึงลองอะไรใหม่ๆไม่ได้หรอ นาคิดว่ามันได้ แล้วก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ แล้วก็อันนี้นาก็ชอบเพราะว่านาไปเจอใน TikTok มา เขาเล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยเรียนจบปริญญาโท แต่ว่ากลับมาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่บ้าน ซึ่งเขาก็มีความสุขดี นัดอ่านแล้วก็แบบ เออเนาะ ถ้ามันมีความสุขมันก็จบ เอาจริงๆสายที่เราเรียนมันอาจจะมีการหล่อหลอมกระบวนการคิดทักษะแอบแฝงอะไรสักอย่าง ติดไม้ติดมือกลับมาทำให้เราสามารถไปทำสายอื่นได้ดีจากทักษะที่เราเคยเรียนมาก็ได้นะ แค่เราสะดวกและมีความสุขก็คือจบ เพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าถ้าเกิดเรามีความชอบใหม่ๆ อยากฉีกไปทำอะไรใหม่ๆ ก็ทำได้เลยค่ะ ไม่เป็นไรเลย ต่อไป mindset ที่สามนะคะ คนเราจะต้องมี passion ตลอดเวลา ตอนนี้รู้สึกเลยว่าไม่จำเป็น passion ไม่จำเป็นต้องมีตลอดเวลาก็ได้ จะลดน้อยลงหรือจะหมดไปแล้วก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่จะต้องมีอ่ะคือความสม่ำเสมอ หรือว่าอีกอย่างหนึ่งที่เรียกบ่อยๆก็คือวินัยนะคะ คือเวลาเราจะทำอะไรใหม่ๆสักอย่าง ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ที่เป็นชิ้นงาน หรือว่าเป็นโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับตัวเองนะ มีความอยากใหม่ๆ มีไอเดียใหม่ๆ มีแรงใจใหม่ๆ ตรงนั้นนะมันคือ passion หมด แล้วมันก็จะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา มันจะเกิดขึ้นมาบ่อยมากๆ ในแบบชีวิตประจำวันของเรา แรงผลักช่วงแรกมันทำให้เกิดโปรเจกต์นั้นๆ แต่ว่าการที่จะทำให้โปรเจกต์นั้นมันยืดและประสบความสำเร็จไหมอ่ะ มันอยู่ที่เรื่องของความสม่ำเสมอ คือมันวัดกันตรงนี้แหละว่าใครจะทนกับความเบื่อหน่าย การทำอะไรซ้ำซาก ซ้ำทุกๆวันได้มากกว่ากัน อันนี้ก็อ้างอิงมาจากเรื่องหนังสือเรื่อง Atomic Habit นะคะ แล้วไอ้เจ้า mindset ตรงนี้มันปรับได้กับทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกาย เรื่องของการออมเงิน หรือมีแรงใจที่อยากจะฝึกวาดรูป แบบวาดรูปไม่เป็นแล้วอยากไปฝึกวาดรูป มีแรงใจที่แบบเห็น TikTok เขาเต้นลายสวยมากอยากไปเรียนเต้นบ้าง อย่างเงี้ยค่ะ ทุกอย่างมันส่งเสริมให้เราไปเริ่มทำอะไรใหม่ๆได้ เป็น passion ใหม่ๆ แต่ว่าเราจะทำสำเร็จไหม มันก็อยู่ที่วินัย การที่เราจะออกกำลังกายจนลดน้ำหนักได้ไหม สุขภาพดีขึ้นจริงไหม ก็คือไม่ใช่ว่าเราออกสองวันแรกที่ยังมี passion แต่มันเป็นการที่เราออกอย่างสม่ำเสมอมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันเริ่มเห็นผล อย่างการออมเงินจะออมได้ถึงเป้าไหม ก็ไม่ใช่ออมแค่สองวัน แต่ก็ต้องออมไปเรื่อยๆเรื่อยๆ การฝึกเรียนวาดรูปจะวาดได้สวยแบบที่ฝันไหม ก็อยู่ที่การฝึกวาดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ หรือว่าไปเรียนเต้น อยากเต้นให้ลายสวย ก็ต้องฝึกเต้น ฝึกฝึกฝึกไปเรื่อยๆ จนกว่าลายเต้นจะชัด จนกว่าจะพริ้วอะไรเงี้ย ทุกอย่างมันจะอยู่ในกระบวนการทำซ้ำ ซ้ำ ซ้ำ ซ้ำไปเรื่อยๆ เหมือนหยอดกระปุกไปเรื่อยๆ แล้วสักวันหนึ่งมันก็จะเห็นผลตามที่เราตั้งไว้ตอนแรกเพราะฉะนั้นเวลาช่วงไหนที่นะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะหมด passion ไปแล้ว หมดแรงผลักกับงานงานนั้นไปแล้ว เราก็จะไม่ได้ออกไปหา passion หรือว่าแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆนะคะ แต่ก็จะอยู่กับที่นี่แหละ แล้วก็บังคับตัวเองให้ได้ว่า โอเค หมด passion ก็หมดไป ตอนนี้ที่ต้องมีก็คือวินัยนั่นเอง ต่อไปนะคะ mindset ข้อที่สี่ อันนี้ก็คือต้องเป็นที่หนึ่งเสมอ คือไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าน่าจะเป็นช่วงวัยเรียนที่เราอาจจะได้ยินคำว่าเลขหนึ่งเนี่ยบ่อยๆ อย่างเช่นเราจะต้องสอบให้ได้ที่หนึ่งนะ เราไปประกวดวาดรูปแบบต้องเอาที่หนึ่งมาให้ได้นะ อะไรแบบนั้นนะคะ บางทีเราอาจจะโดนหล่อหลอมด้วยเลขหนึ่ง เป็นที่หนึ่ง เป็นที่สุดอยู่ค่อนข้างบ่อย แต่นั้นคิดว่าตอนเนี้ยการไม่ได้เป็นที่หนึ่ง ก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่า mindset ข้อนี้ต้องแยกบริบทกันนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะใช้กับทุกอย่างไม่ได้ อย่างเช่นถ้าเกิดใครที่เป็นนักกีฬาหรือว่าใครที่มีอาชีพเกี่ยวกับการประกวดอ่ะ อันนั้นอ่ะเอาที่หนึ่งไปเลยใส่แรงฝึกฝนอะไรให้เต็มที่ แต่ว่าอย่างในบริบทแบบของนัทเองในชีวิตประจำวันธรรมดา นัทรู้สึกว่าการที่ไม่ได้เป็นที่หนึ่งมันมันไม่เป็นไรอ่ะนัทเริ่มเห็นข้อนี้ชัดขึ้นตอนเกี่ยวกับงานรับรางวัลค่ะ คือนัททำงานเกี่ยวกับคอนเทนต์เกี่ยวกับ YouTube TikTok อะไรเงี้ยมานานก็ประมาณ หกเจ็ด ปีได้แล้ว แล้วก็เพิ่งมาเมื่อแบบปีที่แล้วกับต้นปีนี้เองที่มีชื่อติดได้รับรางวัลอะเช่นงานหนังสืองานของ Tellscore หรือว่างาน Thailand Social Award อย่างเงี้ยค่ะ แบบมีชื่อติดเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าจะได้รางวัลที่เท่าไหร่ ซึ่งแค่ตอนนั้นอะที่นัทรู้ตัวว่านัทติดเข้าไปอะก็ดีใจมากแล้วอะเราก็ไม่ได้หวังเลยว่าเราจะต้องได้ที่หนึ่ง คือแบบไม่เลย ได้ที่เท่าไหร่ก็ได้ เพราะว่าแค่ติดตรงนั้นอะดีใจมาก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 แล้วอะรู้สึกว่าการทำงานของเรามันไม่ได้แบบอยากไปลงแข่งในสนามที่จะต้องแบบแข่งหรือว่าฟาดฟันกับใคร หรือว่าจะต้องไปเปรียบเทียบอะไรกับใคร เพราะว่าทุกคนมีความเก่งเป็นแบบของตัวเอง แล้วคนเก่งๆ เก่งกว่าเราอะเก่งกว่านั้นได้เยอะแบบเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะแข่งขันหรือจะทำอะไรอะมาแข่งกับตัวเองดีกว่าไม่ต้องเอาที่หนึ่งข้างนอก เอามาแข่งกับตัวเองว่าพรุ่งนี้เราจะทำอะไรให้ดีกว่าเมื่อวานดี การไม่ได้เป็นที่หนึ่ง การไม่ได้ชนะเลิศ การไม่ได้แบบเป็นท็อป ไม่เป็นไรเลย ต่อไป mindset ข้อที่ห้านะคะ ก็คือเจออะไรต้องรีบคว้าไว้ก่อน อันนี้คือเรื่องอะไรก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ เวลาเจอใครสักคนรีบคว้าไว้ก่อน เจอบ้านที่อยากซื้อ หรือว่าเจองานที่ว่างพอดีแล้วก็รีบคว้าไว้ก่อน แต่ตอนเนี้ยไม่แล้ว ถ้าเกิดสิ่งที่เจอตรงหน้ามันยังไม่ใช่สเปคที่เราคิดไว้ในหัวแบบใกล้เคียงมากที่สุด เราจะไม่คว้าไว้ เราจะอดทนรอ ไอ้เจ้า mindset ข้อเนี้ยไม่เคยเปลี่ยนเลยจนกระทั่งมาอ่านหนังสือเรื่อง Manifestเจ็ดข้อสู่สิ่งที่ปรารถนานะคะ คือต้องเล่าก่อนว่า manifest เนี่ยมันเป็นจิตดลบันดาล เขาบอกว่าการที่เรานึกอะไรบนหัว มันสามารถทำให้เกิดขึ้นจริงๆได้ ซึ่งก็จะต้องทำตาม เจ็ด ขั้นตอนในเล่มนี้ แล้วมันก็จะมีหนึ่งขั้นตอนในเล่มนี้ที่เข้ากับหัวข้อนี้ก็คือ เขาบอกว่าบนโลกเราเนี่ยมีอยู่สองหลักการ ก็คือหลักความอุดมสมบูรณ์กับหลักความขาดแคลนนะคะ หลักความอุดมสมบูรณ์ก็คือโลกเราอ่ะมันทรัพยากรเยอะมากอาชีพมันมีเยอะมาก งานอดิเรกมันมีเยอะมาก สถานที่ทำงานหรือบุคคลที่เคมีเดียวกับเรามันมีบนโลกนี้เยอะมาก เพราะฉะนั้นการที่เรานึกฝันไว้ว่าเราอยากจะมีความสัมพันธ์แบบไหน อยากอยู่บ้านแบบไหน อยากทำงานแบบไหน อยากมีงานอดิเรกแบบไหน บนโลกใบนี้มันจะต้องมีพื้นที่เหมาะกับเราให้ไปอยู่ หรือว่าต้องมีทรัพยากรให้เราได้มาเจอเจอกับคนที่เราวาดฝันไว้แบบนั้นแน่นอน เพราะฉะนั้นให้อดทนรอได้เลย แต่ว่าอีกหลักหนึ่งมันจะขัดแย้งกันก็คือหลักความขาดแคลน หลักนี้ก็จะพูดว่าบนโลกเราเนี่ยทรัพยากรมันมีอยู่อย่างจำกัดมาก อาชีพจำกัด งานที่ชอบจำกัด ความสัมพันธ์ที่เราอยากได้ค่อนข้างมีจำกัด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีอะไรใกล้ตัวหรือมีอะไรเกิดขึ้นขึ้นมาก่อนเนี่ยให้รีบคว้าไว้ ซึ่งการที่เราจะ manifest ได้ แล้วก็ทำให้สิ่งที่อยู่ในหัวเกิดขึ้นจริง เขาบอกว่าเราจะต้องเชื่อในหลักความอุดมสมบูรณ์ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากได้อะไร เรานึกอะไรขึ้นไว้ในหัว เราจะต้องไม่รีบร้อนรีบคว้าเขาไว้ก่อน ถ้าเกิดมันไม่ใช่จริงๆ คือในหนังสือเขายกตัวอย่างเรื่องความรัก สมมุติว่าถ้าเกิดเรามีสเปคของเรา มีความคาดหวังในความสัมพันธ์แบบไหนเนี่ย คือเขาก็บอกว่าให้รอเลย ต้องมีคนที่ตรงกับสเปคเราอยู่แน่นอนอะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราคว้ามาก่อนเนี่ย มันก็เหมือนจะเป็นการตัดโอกาสไม่ให้เราไปมองหาโอกาสอื่นๆที่อาจจะตามมาหลังจากนี้ก็ได้ ซึ่งไอ้โอกาสที่ตามมามันอาจจะเป็นสิ่งที่เราชอบจริงๆมากกว่านี้ก็ได้ แล้วมันก็มีเรื่องนึงที่ทำให้นัทเข้าใจสถานการณ์นี้มากขึ้นก็คือนัทอะกำลังอยากหาซื้อบ้านเนาะ เพราะว่าแบบเราก็เช่าบ้านหลังนี้มานานแล้ว ก็เลยตะเวนหาไปเรื่อยๆๆหาเยอะมาก แต่ก็ยังไม่เจอที่ตัวเองชอบจริงๆ แต่มันจะมีอยู่หลังนึงที่รู้สึกว่าในบรรดาที่ไม่ชอบตรงเนี้ยอันเนี้ยตรงสเปคที่สุดแหละ คือมันเป็นที่สุดในสิ่งที่หาได้ แต่ยังไม่ใช่สเปคที่เราวาดฝันไว้ขนาดนั้น ก็เลยตัดสินใจจองมัดจำบ้านไป แต่ว่าพอได้กลับมานอนที่บ้านออฟฟิศนี้อีกรอบนึง ได้มามองไปรอบๆ นั่งคิดอะไรกับตัวเองสักพัก ก็รู้สึกว่าทำไมจะต้องออกไปจากที่นี่ด้วย ในเมื่อที่นี่ก็เป็นบ้านเช่าที่ดีมาก เป็นทำเลที่ดีมาก ดีกว่าอันที่เราจองมัดจำไว้อีกมันจะต้องมีบ้านหรือสักโครงการที่ผุดขึ้นมาใหม่ๆที่ตรงกับความต้องการของเราสิ เราจะรีบทำไมอ่ะ ก็เลยกลายเป็นว่าปล่อยเงินจองอันนั้นไปเลย แล้วก็ตอนนี้จะอดทนรอ ทุกคนควรค่ากับความอุดมสมบูรณ์ โลกนี้อุดมสมบูรณ์แน่นอน เชื่อแบบนั้นไปเลย Mindset ข้อต่อมานะคะ ก็คือเกิดมาทั้งทีต้องใช้ชีวิตให้สุดเหวี่ยง จะได้ใช้ชีวิตให้คุ้มแล้วถ้าเกิดมันไม่ได้เหวี่ยงขนาดนั้น มันจะใช้ชีวิตไม่คุ้มหรอ <laughs> คือนะเคยเห็นผ่านตามา แล้วมันนานมากๆแล้วแหละ แต่ว่ามันจะเป็นการพูดคุยกันระหว่างสองคน แล้วเหมือนคุยกันประมาณว่า เอ้ย ตอนที่เธอเรียนอะ เธอไม่ได้ไปเที่ยวผับเลยเหรอ คือไม่ไปดื่มไปดริงก์ ไม่เที่ยวกลางคืนเลยเหรอ ใช้ชีวิตไม่คุ้มเลยอะ นี่ก็มานั่งคิดกับตัวเองว่า นี่ฉันใช้ชีวิตไม่คุ้มเหรอ เพราะว่านัดก็ไม่ดื่มไม่ดริงก์เหมือนกัน นัทเป็นคนไม่เที่ยวแล้วก็ไม่ดื่ม ก็เลยแบบมาคิดว่าเราใช้ชีวิตไม่คุ้มหรอ แล้วมันก็ยังมีอีกหลาย topic เรื่องการใช้ชีวิตให้คุ้มนะคะ อย่างเช่นเราจะต้องออกไปเปิดหูเปิดตาต่างประเทศในทุกๆปีสิ หรือว่าได้ไปเรียนแลกเปลี่ยน ได้ไปกระโดดบันจี้จัมป์ ได้ไปเล่นกีฬา extreme เพื่อให้เอาตัวเองไปใช้ชีวิตให้คุ้มที่สุดแบบนั้นนะคะ ซึ่งนัทไม่ได้ทำ อะไรแบบนั้นเลย แต่นัทรู้สึกว่าหรอ แล้วอย่างนั้นคือแปลว่าเราใช้ชีวิตไม่คุ้มหรือเปล่า แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเรามีความสุขมากๆเลยนะ เราโอเคกับชีวิตมากๆเลยนะ แล้วเรารู้สึกว่าเราพาร่างกายทำให้ร่างกายรู้สึกคุ้มกับการใช้ชีวิตในแบบของเรามากเลยนะ นัทคิดว่ากำไรชีวิตของแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกัน กำไรบางคนอาจจะเป็นตัวเงิน กำไรบางคนอาจจะเป็นกำไรความทรงจำ กำไรความสนุกสนาน หรือว่ากำไรประสบการณ์ แล้วก็คุ้มแต่ละคนน่ะไม่เท่ากัน ความคุ้มในแบบของนัท กำไรในชีวิตของนัทคือกำไรความสงบ นัทรักความสงบมากไลฟ์สไตล์เราตอนเนี้ยเรามีเวลาให้ร่างกายเราได้พัก เรามีเวลาพาเขาไปทำนู่นทำนี่ในแบบที่เราบริหารเวลาเองได้ ในบางวันเราสามารถไม่ตั้งนาฬิกาปลุกให้เขาได้นอนสบายๆได้ เรารู้สึกว่าอันเนี้ยคือกำไรของเราตอนนี้แล้วเราก็รู้สึกมันคุ้มมาก มันไม่จำเป็นต้องสุดเหวี่ยง มันไม่จำเป็นต้องเหวี่ยงขนาดนั้นก็ได้ นะเชื่อว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีวิธีการใช้ชีวิตให้คุ้มในแบบตัวเราเอง ต่อไป mindset ข้อที่เจ็ดนะคะ ก็คือ สามสิบ แล้วมีอะไรเป็นของตัวเองบ้าง มันจะเป็นข้อความที่เราอาจจะได้ยินกันบ่อยๆเนาะ แล้วมันก็เหมือนเป็นข้อความที่ขีด deadline กับตัวเลขสามกับศูนย์ไว้ แล้วถ้าเกิดมันยิ่งใกล้ deadline เลขสามกับศูนย์อันเนี้ยเข้าไปอ่ะ แล้วถ้าเกิดเรายังไม่มีอะไรอ่ะ เราจะรู้สึกแปลกแยกจากตำราสังคมหรือเปล่า อย่างนัดมาคิดเรื่องนี้มากขึ้นตอนที่นัดเช่าบ้านออฟฟิศหลังนี้อยู่เนี่ยแหละค่ะ คือนัดชอบบ้านออฟฟิศหลังนี้มาก รู้สึกว่านี่แหละสถานที่ที่เราอยากอยู่อยากทำงาน แต่ว่ารูปแบบตอนนี้มันเป็นการเช่านะคะ ในโครงการนี้ไม่มีให้นัดซื้อเลย <laughs> เราก็โอเค ไม่เป็นไรก็เช่าเขาต่อไป แต่เราก็จะได้ยินคำหนึ่งเรื่อยๆ ในช่วงวัยทำงานของเราช่วงนี้ว่าแบบทำไมไม่เปลี่ยนเงินเช่าเป็นเงินซื้อ ทำไมไม่ซื้อบ้านสักหลังให้เป็นชื่อตัวเองมันก็เลยทำให้เราคิดตามว่าเออจริงด้วยเนาะ มันใกล้จะเลขสามศูนย์แล้วเรายังไม่มีอะไรที่เป็นชื่อของเราเองเลย เพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างของนัทมันอยู่ตัวมาก มัน มันโอเค มันราบรื่นมาก ทำงานโอเค รายได้โอเค ทุกอย่างมันดูอยู่ตัวมากๆที่เราพร้อมที่จะมีบ้านแล้วหรือเปล่า อย่างนั้นเราไปหาบ้านเพื่อที่จะได้ซื้อเป็นชื่อของเราดีกว่า ซึ่งเรื่องเล่านี้ก็คือไปประจวบเหมาะกับที่เราเพิ่งเล่าก่อนหน้านี้ไปนะคะ ที่เราไปหาบ้านนั่นแหละ นัทก็เลยไปเจอโครงการหนึ่ง ซึ่งมันสวยที่สุดกว่าโครงการอื่นๆที่ไปหามา แต่ก็ยังไม่ได้รู้สึกชอบขนาดนั้น แล้วการที่เราเช่าไปเรื่อยๆตอนนี้มันก็สะดวกดีนี่นะ ไม่ได้แบบมีภาระหนี้สินอะไร แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะย้าย หรือในอนาคตไปทำงานอะไรที่ไหนมันก็ย้ายได้ มันก็ไม่มีอะไรติดตัว ทำไมเราจะต้อง รีบออกไปจากที่นี่ด้วยทำไมนัทต้องรีบซื้อด้วยเนี่ยถามตัวเองแบบนี้แล้วมันตอบไม่ได้ว่าเราจะย้ายออกตอนนี้ทำไมก็คือโอเคนั้นก็ทิ้งเงินจองบ้านหลังนั้นไปเลยแล้วก็มานั่งตกลงมานั่งคุยกับตัวเองใหม่ว่าถ้าเกิดยังไม่เจออะไรที่อยากได้จริงๆแบบที่คิดไว้แบบนั้นจริงๆอ่ะหรือถ้าเกิดมันเจอแล้วแล้วมันเลยเลขสามสิบไปอ่ะก็ไม่เป็นไรเลยเลขสามสิบก็คือเลขสามสิบถ้าเกิดมันเลยไปแล้วแล้วยังไม่ได้มีบ้านเป็นชื่อตัวเองหรืออะไรก็ไม่เป็นไรก็เอาที่เราสะดวกนะคะ แล้วก็มาถึง mindset ข้อสุดท้ายนะคะเป็น mindset ข้อที่นัทชอบที่สุดเลยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความโชคดีค่ะอย่างตอนที่นัทเรียนอยู่อ่ะนัทก็มองออกไปหาคนทำงานเนี่ยนัทจะรู้สึกว่าหุยเขาโชคดีจังเลยอ่ะเขาได้ทำงานในสิ่งที่เขารักหุยเขาโชคดีจังเลยอ่ะได้เชิญไปงานนั้นด้วยหุยเขาโชคดีจังเลยได้รับรางวัลนั้นด้วยอะไรเงี้ยเราจะใช้คำว่าโชคดีเยอะมากๆแต่ว่าตอนนี้มันเปลี่ยนไปเลยก็คือนัทเลิกใช้คำว่าโชคดีแล้วเพราะมันไม่ใช่โชคดีแต่มันคือความพยายามสิ่งที่สามารถอธิบายเรื่องโชคให้นัทได้เข้าใจมากที่สุดนะคืออนิเมะญี่ปุ่นเรื่อง Blue Lock นะคะแต่ไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าอนิเมะญี่ปุ่นจะทำให้นัทฝังใจเรื่องเกี่ยวกับความโชคดีได้มากขนาดนี้ในเรื่อง Blue Lock เนี่ยมันจะเป็นอนิเมะเกี่ยวกับการแข่งฟุตบอลซึ่งไอตอนที่นัทดูเนี่ยมันเป็นการแข่งขันระหว่างสองฝั่งเขาก็แข่งกันมานานมากแต่ไม่มีใครชนะสักทีเพราะว่าทุกคนแบบเก่งมากทุกคนฟาดฟันทำประตูอะไรกันมากเลยแต่มันจะมีช็อตสุดท้ายเนี่ยที่เป็นตัวตัดสินว่าใครจะทำคะแนนที่ประตูนี้ได้เนี่ยคือพระเอกมันก็แย่ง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 ลูกบอลอยู่แต่ว่าตอนที่กำลังแย่งอยู่ตอนนั้นอะคือเหมือนกับว่าลูกบอลอะมันแฉลบออกลอยขึ้นแล้วมันก็ดันไปตกอยู่ใกล้ๆกับเท้า ของฝั่งคู่แข่งพอดีฝั่งนู้นก็เลยเตะลูกบอลนั้นเข้าประตูไปได้เลยพอผลออกมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บทุกคนก็แบบกรีดร้องแบบโอ้ยคือสู้กันมาตั้งนานสุดท้ายก็แพ้โชคอะที่ลูกบอลดันไปตกใส่ฝั่งนู้นแล้วเขายิงเข้าประตูได้ทุกคนก็แบบทำใจกันประมาณว่าอืมฝีมือเราเท่ากันแต่ว่าโชคเราไม่เท่ากันจริงๆแต่ว่าไอ้อนิเมะ Blue Lock เนี่ยมันจะมีฝ่ายวิเคราะห์การเล่นอยู่เขาก็เรียกมาคุยแล้วเขาถามว่ารู้ไหมทำไมฝ่ายตรงข้ามถึงทำประตูได้พระเอกก็เลยบอกว่าก็เป็นเพราะโชคไงฝั่งนู้นก็แค่โชคดีที่บอลไปตกตรงนั้นพอดีและเจ้าเด็กเนิร์ดเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่ารู้จักทฤษฎีขี้นกไหม ทฤษฎีขี้นกก็คือสมมุติว่าถ้าเกิดมีเสาไฟฟ้าสายไฟอะไรเงี้ยอยู่สองฝั่งฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาถ้าเกิดฝั่งซ้ายอ่ะมีนกเกาะอยู่ไม่กี่ตัวแต่ฝั่งขวามีนกเกาะอยู่เยอะมากถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากให้ขี้นกตกใส่หัวเราต้องไปยืนฝั่งไหนแน่นอนว่าอย่างนั้นเราก็ต้องไปยืนฝั่งขวาที่มีนกเยอะมากกว่าขี้นกถึงจะมีโอกาสตกใส่หัวเราตรงนั้นนี่แหละเขาก็เลยบอกว่าไอ้ที่สิ่งที่เกิดขึ้นบนสนามอ่ะมันไม่ใช่ความโชคดีแต่ว่ามันมาจากการฝึกฝนต่างหากเพราะว่าคนที่ฝึกมากๆเนี่ยเขาจะรู้ว่าเขาควรจะไปยืนอยู่ตรงไหนในสนามเพื่อที่ว่ามันจะได้มีโอกาสให้บอลน่ะเผื่อมาตกตรงนี้ได้มากที่สุดแล้วเขาจะได้ทำประตูได้ พอฟังอย่างนั้นมันก็แบบอ๋อ อืม มัน มันก็จริงอะ การที่เรารู้ว่าเราควรไปยืนอยู่ตรงไหน เพื่อที่เราจะได้ทำประตูได้ หรือว่าโชคมันจะมาตกตรงนั้นนะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ มันก็ผ่านจากการฝึกฝนมาเนี่ยแหละ แล้วก็เวลาไปอ่านหนังสือเดี๋ยวนี้เขาก็จะพูดขึ้นมาบ่อยว่าทฤษฎีความโชคดี โชคดีสามารถสร้างได้นะคะ ก็คือการที่เรารู้ว่าเราควรจะไปยืนอยู่ตรงไหน ให้โอกาสมันหล่นลงมา เราต้องเลือกโซนให้ถูกจากการฝึกฝน พอเราฝึกฝนเยอะๆ ทำซ้ำบ่อยๆ มันก็จะพาเราไปอยู่ในโซนโซนนั้นที่ความโชคดีมันจะตกลงมาเยอะๆนั่นเอง เพราะฉะนั้นโชคดีที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการทำงาน connection ต่างๆ มันคือความพยายามที่คุณสร้างมาให้แบบคุณไปอยู่ในโซนที่โชคมันจะตกลงมาได้ง่ายที่สุด เพราะฉะนั้นไม่ชมว่าโชคดีค่ะ คุณเก่งมาก คุณพยายามได้ดีมากๆ แล้วก็คุณสมมง คุณควรค่ากับความโชคดีทั้งหมดที่คุณได้รับ นี่แหละค่ะ นี่ก็เลยเป็นทั้งหมด แปด mindset ที่เคยเชื่อแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้เชื่อแบบนั้นแล้วนะคะ แบบน่าจะเป็นเพราะวัยเรียนกลายเป็นวัยทำงานแหละ มันก็เลยอาจจะมองอะไรเปลี่ยนไปด้วยสำหรับนัทเองนะ หรือว่าถ้าเกิดใครมี mindset อะไรที่เคยเชื่อแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนไปเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ น่าจะได้ไปอ่านเก็บไว้ด้วยเหมือนกัน หวังว่าคลิปนี้จะฟังได้เพลินๆ และเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ Podcast หน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ